แม่ดื้อมาโรงพยาบาลนะคะ มาที่โรงพยาบาลโอเลซุนค่ะ แม่ดื้อปวดมดลูก ไปหาหมอที่เป็นหมอประจำนะคะ แล้วเขาก็เลยส่งตัวมาที่นี่ พิมกำลังจะไปจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะ ไม่ได้นั่งรอในรถเพราะมันหนาวนะ 3 วันดี 4 วันป่วย แก่มาไม่มีอะไรดีสักอย่างนะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:18 แล้วนะคะ ติดลบ 11.5 แม่ดื้อเพิ่งเลิกงานจากโรงเรียนอนุบาลกำลังจะกลับบ้านไงดู หิมะเยอะเหมือนเดิม จริงๆวันนี้แม่ดื้อเลิก 4:30 นะ แต่ว่าเด็กนักเรียนหมดแม่ดื้อเก็บของเก็บอะไรเสร็จก็กลับบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวขอขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันที่บ้านเลยค่ะ อันตรายนะ ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยถนนลื่นค่ะ แม่ดื้อขอจอดแวะซื้อผักหน่อยนะคะ อยากกินน้ำยาขนมจีน เดี๋ยวไปซื้อกะหล่ำปลีหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยมีกะหล่ำหน้าร้อน เป็นไปได้ยังไง นี่นะคะ อันนี้กะหล่ำหน้าร้อน อันนี้กะหล่ำหน้าหนาว หัวแข็งๆ แต่ว่าอันนี้เก่าแล้วนะ สีเขียวเข้มเลย แต่แม่ดื้อก็จะเอานะ หัวใหญ่สุดนี่แหละค่ะ เอาไปกินกับน้ำยาขนมจีน โชคดีจังอะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นนะ มีผักอะไรน่าสนใจ แม่ดื้อได้กะหล่ำปลีกับผักกาดขาวนะ ผักกาดขาวไว้ไปผัดผักกินค่ะ กะหล่ำปลีไปกินกับน้ำยาขนมจีนเนาะ เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อมาถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วแข็ง แม่ดื้อจะต้องชาร์จแบตรถนะคะ เพราะว่าเหลือน้อย ล็อก สั้น ไปขึ้นบ้านกันค่ะ เอาถุงสมบัติวางไว้ตรงนี้ ผักกับห่อข้าวแม่ดื้อนะ โอ้หนาวหนาวหนาว เพื่อนบ้านล้างแม่ดื้ออุ้ยสงสัยลืมปิดไฟที่ชั้นใต้ดินนะ ไฟสว่างนะ กลับมาถึงบ้านมีเพื่อนเอาหมูมาวางไว้ให้นะคะ แม่ดื้อสั่งหมูกับเพื่อนไว้ เพื่อนเขามีฟาร์มนะ เขาขายกิโลละ50 โครน <laughs> เอามาวางไว้ให้หน้าบ้านดีเลยค่ะ หน้าหนาวไม่เสียของเนาะเดี๋ยวแม่ดื้อให้ดู นะคะ เขาชำแหละเขาเชือดเองเนาะ กิโลละ50นี่ถือว่าถูกนะคะ ได้กระดูกด้วย แม่ดื้อสั่งไป5 โล เดี๋ยวแม่ดื้อก็จ่ายเงินเขา เดี๋ยวขอทำกับข้าวกินก่อนนะคะ วันนี้อยากกินขนมจีนเนาะอย่างที่บอก แม่ดื้อเอาพริกแกง ออกมาละลายไว้เมื่อเช้านะคะ ก่อนไปทำงาน เนี่ยพริกแกงใต้ กะทิน้ำยากะทินะคะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่อายุ45มาเนี่ยแม่ดื้อชอบกินน้ำยากะทิมากกว่าน้ำยาป่า น้ำยาป่าก็ชอบ น้ำยากะทิก็ชอบ แต่เมื่อก่อนจะกินแต่น้ำยาป่า ไม่กินน้ำยากะทิ ทุกวันนี้กินน้ำยากะทิได้เฉย แล้วก็หลังจาก40มากินขนมได้ เมื่อก่อนแม่ดื้อทำขนมจริงนะ แต่แม่ดื้อไม่กินแม่ดื้อจะให้น้าให้คนอื่น แต่ทุกวันนี้แม่ดื้อกินขนมได้ เมื่อก่อนหวานกินแล้วขนลุก ทุกวันนี้หวานแล้วชื่นใจ คนมันจะอ้วนเนาะ โอเคแม่ดื้อไปถอดเสื้อผ้าแล้วมาทำกับข้าวกันนะคะ พริกแกงน้ำยาเลิศน่ะ แบบว่าเอาออกมาได้กลิ่นกระชายเลยค่ะ จริงๆแม่ดื้อมีกระชายนะ เก็บไว้กำลังเหี่ยวแล้วซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะ ก็คิดว่าจะไม่ใส่นะ อันนี้จะเก็บไว้ผัดเผ็ดอย่างอื่นนะ เพราะว่าอันนี้หอมกระชายละ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเพิ่มกะปิไปนะคะ เพราะว่ามีกะปิที่เอามาจากเมืองไทยกะปิใต้ ก็จะใส่กะปิเพิ่มไปเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่หอมบอกว่าพริกแกงที่ขายสำเร็จ พี่หอมเป็นเพื่อน YouTube ของแม่ดื้อนะ พี่หอมแกทำกับข้าวเก่ง พี่หอมแกก็จะลงแต่กับข้าว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูการทำกับข้าวของพี่หอมก็ไปดูที่ช่องจันหอมนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขึ้นให้ พี่หอมบอกว่าพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาดเขายังไม่ใส่กะปินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่กะปิเพิ่มไป เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะตำพริกแกงเพิ่มนะคะ แล้วก็จะได้แกะเนื้อปลามาตำใส่ด้วย ก็จะใช้กะทิแค่กล่องเดียวนะ กล่องสุดท้ายที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ไปตลาดนะคะ แม่ดื้อใช้ปลาชิ้นเดียวนะคะเนี่ย ตัดตัวหนึ่งเป็น3ท่อน แต่ว่าปลามันตัวใหญ่เนาะ ไม่อยากได้ข้นมากค่ะ ผัดกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาพริกแกงที่ตำกับปลาลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆผัดไปนะคะ แต่อันนี้แม่ดื้อใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าแม่ดื้อหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจนผัดปลาค่อยใช้ไฟอ่อนนะ อันนี้อยากให้เขาแตกมันนะ แม่ดื้อไม่ใส่น้ำมันในการผัดนะ แม่ดื้อใช้น้ำมันจากกะทินะ แตกมันดีแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดใส่พริกแกงลงไปผัด มันจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ มันจะกระเด็น ถ้าจะให้กะทิแตกมันเร็วผัดแต่กะทิจะไวกว่านะคะ ใช้ไฟแรงได้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะตัก ปลากับพริกแกงที่ตำไว้ใส่ลงไปนะ เพราะว่าอันนี้แตกมันดีละ มันลอยข้างหน้านะคะ เป็นใสๆ เดี๋ยวลดไฟก่อน เดี๋ยวกระเด็นกระดอนนะ แล้วก็จะเพิ่มกะทิไปด้วย น้ำยาแม่ดื้อเสร็จแล้วนะคะ เปิดไฟไว้อ่อนๆ นี่ค่ะ สวยไหม สวยเนาะ อันนี้มันจากกะทิล้วนๆนะคะ ที่แม่ดื้อผัดเมื่อกี้นี้ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ต้มเส้นเสร็จละ ผักแม่ดื้อก็มี3อย่างนะคะ กะหล่ำปีที่ซื้อมานะ แล้วก็มีผักกาดดอง ไฟกระพริบ แล้วก็นี่ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมญี่ปุ่นนะ แม่ดื้อซอยไว้ เดี๋ยวไปจับเส้นขนมจีนกันนะ แม่ดื้อไม่ค่อยชอบน้ำยาข้นมากนะ นี่ขนาดว่าไม่อยากได้ข้นนะ ก็ถือว่าข้นนะสำหรับแม่ดื้อแบบนี้ ไม่มีลูกชิ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีแค่นี้ มากเลยค่ะ เขาใส่กระชายมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกแกงเหมือนใส่ผงชูรสมาแล้วอ่ะ คือนัวเลยอ่ะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ไปซื้อใน Lazada นะคะ แม่ดื้อสั่งใน Lazada อร่อยค่ะ ยี่ห้อนี้ มา เดี๋ยวขอกินข้าวกันนะคะ
We set sail into the moon.
แม่ดื้อมาโรงพยาบาลนะคะ มาที่โรงพยาบาลโอเลซุนค่ะ แม่ดื้อปวดมดลูก ไปหาหมอที่เป็นหมอประจำนะคะ แล้วเขาก็เลยส่งตัวมาที่นี่ <sighs> พิมกำลังจะไปจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะ แม่ดื้อนั่งรอในรถเพราะมันหนาวนะ 3 วันดี 4 วันป่วย แก่มาไม่มีอะไรดีสักอย่างนะ โรงพยาบาลก็มีต้นคริสต์มาสนะ ที่นั่งรอวิวสวยนะ กลับบ้านแล้วนะคะ แวะมาซื้อขนมปังไปฝากพี่ดื้อ เมื่อกี้พี่ยิ้มแวะไปกินเบอร์เกอร์คิงมา แม่ดื้อเอาน้ำมากินต่อ ร้านขนมปังร้านนี้สวยนะ มาซื้อขนมปังไปฝากพี่ดื้อ Hva du tenker på det?
Sånn som jeg liker.
Den kylling, ja. Den må order nå når det er sikkert ikke har i disken. เขาจะปิดร้านแล้วสงสัยต้องสั่ง สรุปไม่ได้นะคะ ขนมปังที่พี่ดื้อชอบมันหมดแล้ว ตอนแรกแม่ดื้อว่าจะสั่งให้เขาทำแล้วกลับบ้าน เพราะว่าเขากำลังจะปิดร้าน แต่เขาบอกว่าไก่สลัดของเขาหมดค่ะ ก็เลยอดนะคะ ไปกลับบ้าน วันนี้แม่ดื้อไปหาหมอก็ได้ยามากินนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ค่อยโทรติดต่อหมอใหม่ นี่ค่ะ ที่เมืองนอกเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ก็ไปแวะร้านไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านถ่ายให้ดูเนาะ แม่ดื้อกินขนุนเวลาแพ็คหนึ่งอยู่ในรถ ไม่กินเบอร์เกอร์กับพี่ยิ้มนะ จะกลับไปกินขนมจีนนะคะ พี่ยิ้มไปซื้อนะคะ ไปซื้อขนมปังให้ลูก แต่ว่าแม่ดื้อขี้เกียจเข้าไปนะคะ ก็เลยนั่งรออยู่ในรถ วันนี้คุณหมอเขาก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ที่ไปหาหมอแม่ดื้อปวดมดลูกนะคะ ก็เลยมาหาหมอที่อำเภอ แล้วเขาก็เลยส่งแม่ดื้อมาที่โรงพยาบาลในเมือง ก็คุณหมอก็ตรวจก็บอกว่าแม่ดื้อมีซีสต์ในมดลูกนะคะ ก็คือมันยังไม่ใหญ่ถึงกับขนาดต้องผ่าตัด แต่ว่ามันสามารถทำให้เราปวดท้องได้ค่ะก็ได้ยามานะ เพราะว่ายาที่นี่ซื้อเองไม่ได้นะคะถ้าคุณหมอไม่จ่ายให้หรือว่าไม่ได้ ใบสั่งยาจากหมอนะคะ คุณหมอก็จ่ายยามาให้ทาน 4 วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะหายมันจะดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าปวดหรือว่าอะไรก็ติดต่อไปใหม่ แม่ดื้อก็เลยว่า เอองั้นเดี๋ยว ก็ถ้ามีอะไรก็ค่อยติดต่อหมออีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เลยตอนกลับก็เลยให้พี่ยิ้มแวะซื้อกับข้าวที่ร้านไทยนะคะ ร้านเอเชีย แล้วก็พี่ยิ้มก็เลยแวะมากินเบอร์เกอร์คิงตรงนี้เพราะมันเป็นทางผ่านกลับบ้าน แล้วก็จะซื้อขนมปังไปฝากพี่ดื้อ เพราะว่าวันนี้พี่ดื้อก็กินข้าวกับย่านะคะ แม่ดื้อกับพี่ยิ้มก็ออกมาตั้งแต่บ่าย 2นะคะออกมาจากที่บ้านนะคะ ก็เลยว่าจะไม่ทำอะไรให้พี่ยิ้มให้พี่ดื้อให้ลูกชายค่ะ ทานตอนเย็น ก็เลยจะซื้อขนมปังแบบที่เขาทำสำเร็จแล้วไปฝากนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อให้ดูว่าแม่ดื้อได้อะไรมาบ้างนะคะ ที่ร้านไทยวันนี้ ตอนกลับบ้านมาแม่ดื้อก็นึกว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่ารถติด ปกติบ้านแม่ดื้อเนี่ยเป็นทางออกจากเมืองไปนะคะก็เป็นบ้านนอกรถจะไม่ติดนะ ที่จริงแล้วเป็นรถเขามาขูดหิมะ หิมะขูดน้ำแข็งข้างทางค่ะ เพราะว่า เวลาที่หิมะตกมาหลาย ๆ วัน แล้วทีนี้เขาโรยเกลือที่ถนนนะคะ มันก็จะทำให้น้ำแข็งละลายเป็นน้ำ แล้วพอมันความเย็นมาโดนก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง มันจะแข็งค่ะ ก็เลยต้องเอารถมาขูดนะ จะได้ขับง่าย ๆ ค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่ยิ้มได้เบียร์มาเอาไปใส่ตู้เย็นละ Kan du få
Tok du med brusa til Alexander? Og sjokoladen?
Ja, det er i min veske. นี่นะคะ อาหารที่แม่ดื้อได้มา ได้ขนุนมา ได้มา3แพ็คนะแม่ดื้อกินไปละแพ็คหนึ่งในรถ แล้วก็มะเขือพวง อันนี้เป็นลำไยนะ ได้ลำไยมาแพ็คหนึ่ง ได้เงาะ ได้เกาลัด <laughs> ไม่ได้ชอบกินเกาลัดต้มนะ อันนี้จะมากินกับขนมจีนนะคะ ยาย้อนเดนทีนาเลสันนะ แล้วก็ได้น้ำมาให้พี่ดื้อ ได้มา2กระป๋อง ได้อะไรนะแฟนตาสีม่วงกับแฟนตาสีฟ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีต้นไม่ใช่ผักชีอะไรต้นไม่ใช่ต้นหอมพูดผิด ต้นผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง ได้กะเพรามาห่อหนึ่งกะเพรานี้น่าจะกลับบ้านเก่าไวนะคะเพราะอากาศหนาว แล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมา2ห่อ อยากกินผัดพริกขิงนะคะ ได้วุ้นเส้นมาแพ็คหนึ่ง ได้กระเทียมมานี้จะมาตำแจ่วนะ จะมาคั่วใส่พริกนะคะ ก็เลยเอามาแพ็คนึง แล้วก็ได้มะขามคลุกมา ไม่รู้ของประเทศอะไร แม่ดื้อยังไม่ได้อ่านนะคะ เห็นมันเป็นมะขามคลุกน้ำตาลนี้เอาไว้กินเล่นเนาะ ได้มะเขือมาหนึ่งแพ็คนะคะ วันนี้ก็หมดไป 906 โครนค่ะ เนี่ย ก็คูณ 3.5 นะคะ โดยประมาณ ได้มาแค่นี้ค่ะ ไม่เห็นได้กับข้าวเลยเลย หมดตั้ง 900 เลยเหรอ ลืมอวดค่ะ ไปเจาะเลือดมาด้วยวันนี้ ที่นอร์เวย์เนี่ยเวลาเจาะเลือดทีเอาทีหลายกระปุกมากเลยนะ เอาเยอะมากเลยนะ เจาะเลือดเมืองไทยไม่เท่าเจาะเลือดที่นี่นะ แม่ดื้อเจาะเลือดวันนี้เอาไปสี่กระปุกใหญ่ๆ สี่หลอดใหญ่ๆ เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะแกะออกแล้วนะ โอเคค่ะ แม่ดื้อทานข้าวกันนะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะกินขนมจีนนะ แล้วก็จะพักผ่อนจะกินยาแล้ว ถ้ากินยาก็คงจะง่วงนอน แล้วก็จะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ดื้อหายไปเงียบไปก็แสดงว่าแม่ดื้อไม่สบายนะคะ เพราะช่วงนี้แม่ดื้อบอกไม่ถูก หรือว่าจะเป็นอะไรนะวัยทองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เลือดจะไปลมจะมาเนาะ เป็นบอกไม่ถูกค่ะ เป็น 3 วันดี 4 วันไข้ แล้วก็ยาที่หมอให้มาก็ยาแรงนะคะ คือทานแล้วไม่สามารถขับรถได้ มันจะง่วงนอนนะ ก็คือเขาก็คงอยากให้เราพักผ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ดื้อทานข้าวกัน